วันนี้เราอยู่กับหมอณัฐซุปตานะครับ เป็นหมอดูที่ดังที่สุดแล้วก็อินเทรนด์ที่สุดสำหรับการที่จะพูดถึงเรื่องของการศัลยกรรมในยุคนี้ศัลยกรรมนั้นมีความสำคัญกับคนในสมัยนี้ยังไง แล้วดาราจำเป็นต้องศัลยกรรมไหมครับอาจารย์ครับ
ทุกคนเนี่ยนะฮะในวงการนี้ต้องศัลยกรรมหมดฮะถ้าเกิดว่าใครไม่ศัลยกรรมเนี่ยมาถีบหน้าผมได้เลยฮะ
คนนี้ทำหรือยังครับ
นะผมยังไม่ได้ทำสักที่นะเพราะผมกลัวการศัลยกรรมแต่ผมก็มีมุมมองหนึ่งโดยเฉพาะเกี่ยวกับคนที่กลัวการศัลยกรรมแบบผมแต่ก็สามารถที่จะปรับรูปหน้าได้หรือว่าจะทำวิธีอื่นๆได้มาทดแทนนั่นเองนะก็อยากให้ติดตามครับ
แล้วอย่างนี้ยังใช้หนังยางพยากรณ์อยู่ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ผมเอาใช้ดีดปากคนอื่นแล้วฮะเพราะว่าคนไหนที่ผมบังคับเนี่ยฮะถ้าดูดวงแม่นก็ไม่ว่าอะไรแต่ถ้าบอกไม่แม่นไม่แม่นก็ดีดปากซะเลยคือเลิกใช้ไปแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์หลายๆคนถึงแม้ว่ามันจะทายได้แม่นยำถึงแม้ว่ามันจะทายได้ถูกต้องนะแต่ในความรู้สึกของคนทั่วไปเขาจะมองว่าหนังยางมันก็ยังเป็น
อ๋อ
วัตถุที่ดูไม่น่าเชื่อถือ
นั่นก็คือสิ่งที่อาจารย์ณัฐเขาคิดนะครับ แล้ววันนี้เปลี่ยนเป็นศัลยกรรมแล้วครับ
ครับ
ที่ช่อง Super Bangkok TV ครับ